ช็คสภาพผิวมันแบบไหน ผิวมันจริงหรือแค่ขาดน้ำ คนคิดว่า ผิวมันสุขภาพแย่แล้วหรือต้องควบคุม มันอย่างเดียว จริงๆแล้วผิวมันมีอยู่สองแบบคือผิวมันจริงกับผิวมันเพราะขาดน้ำ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะนี้มีความรู้มาฝากที่หนึ่งคือผิวมันจริง แล้วเรามาเช็คกันนะคะ ว่ามันจริงคืออะไร ทั่วหน้าโดยเฉพาะบริเวณ ทีโซน อันที่สองรูขุมขนกว้างอย่างเห็นได้ชัดสามมีแนวโน้มมีสิวอุดตัน แล้วก็มีสิวอักเสบที่สี่มันแม้ไม่ได้ใช้ครีมหรือเมคอัพใดๆห้าเป็นลักษณะผิวมันที่เป็นมาตั้งแต่เด็กๆหรือวัยรุ่นแล้ว ที่สองก็คือผิวมันเพราะขาดน้ำ มันเฉพาะช่วงเวลา เฉพาะช่วงบางเวลานะคะ เช่นเวลากลางวัน หรือล้างหน้ามันแต่รู้สึกแห้ง ตึงแล้วก็ขาดความ นุ่มฟูค่ะ แต่งหน้าไม่ติดเป็นขุยหรือแป้งดูแบบ ลอยๆ ไม่ติดกับ ผิวใช้ครีมแล้วดีขึ้นทันที แสดงว่าผิวแค่ขาดน้ำ แล้วก็อันสุดท้ายคือเกิดจากการล้างหน้าบ่อยๆ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้น้ำหนักรุนแรงเกินไปสำรวจตัวเองนะคะ ว่ามีพฤติกรรมดังกล่าวหรือเปล่า เราจะได้รู้ว่าเราเป็นผิวมันจริง หรือเป็นแค่ผิวขาดน้ำ ถ้าเราเข้าใจผิว เราก็จะดูแลผิวได้ดี ครั้งต่อไปจะพาไปรู้จักสกินแคร์ดีๆนะคะ ที่เราเอามาใช้แล้วผิวเราดีขึ้น ห้ามพลาดนะคะ ติดตามเลยค่ะ